สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับวันนี้มาเข้าป่าอีกแล้วนะครับป่าเดิมที่เราเคยมาป่าแมงหวี่นะครับถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็จะรู้นะครับว่าป่านี้แมงหวี่เยอะมากนะครับวันนี้ที่ใส่แว่นนะครับเพราะว่า ไปหาสมุนไพรแล้วก็ไปหาเห็ดนะครับไม้ไผ่ดีดตกตานะครับคุณผู้ชมเป็นแผลเลยว่าแมงหวี่มันจะมาเจาะนะครับแล้วก็เราก็มีอาการแสบตาด้วยวันนี้พามาดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนั้นคือต้นมันจะเปื่อยมันจะตายแล้วนะครับแต่หัวเขายังอยู่ พืชหัวแสดงว่าก็ต้องเป็นบุกนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นไกลแน่นอน นี่นะครับคุณผู้ชมบุกคางคกนะครับ อีกต้นหนึ่งกำลังขึ้นเลยครับ สวยมากๆดูครับ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับข้อแตกต่างระหว่างบุกอีลอกแล้วก็บุกคางคกนะครับ อันนี้บุกคางคกนะครับที่เราพาดูที่เราจะพาดูแล้วก็บอกสรรพคุณวันนี้ ตัวนี้คือบุกอีรอกนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย ตัวนี้คือบุกอีรอกนะครับ ตัวนี้ต้นเขาเอาไปแกงได้ครับ มาคุณผู้ชมเรามาขุดก่อนนะครับโอ้นี่ไงบุกอีลอกต้นหนึ่ง นี่นะครับอันนี้คือบุกอีลอกนะครับ ต้นใหญ่เลย ลักษณะก็จะเป็นลายๆแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะพา มาขุดหัวบุกคางคกนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขุดนะครับแล้วค่อยมาเล่าสรรพคุณให้ฟังนะ วันนี้เรามีสูตรยาดีด้วยนะครับ หน้าฝนแล้วขุดง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ขุดไม่ได้เลยนะ ไม่รู้เลยว่าหัวเขาอยู่ตรงไหน หัวไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยคุณผู้ชม กินได้นะครับบางพื้นที่เอาไปแกงกินก็มีนะครับ แล้วก็เป็นยาอย่างดีด้วย มีใครเคยเห็นดอกเขาไหมครับดอกเขาจะเป็นแท่งออกมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเป็นเม็ดๆเป็นลูก สีแดงสีเขียวสีส้มนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะเอาขึ้นในคลิปให้ดูนะครับสรรพคุณของบุกคางคกมีอะไรบ้างทำไมถึงน่าสนใจนะครับ บุกคางคกนะครับ หรือว่าหัวบุกของเรา บุกมีรสเผ็ดนะครับเป็นยาร้อนมีพิษออกฤทธิ์ต่อม้ามและตับและระบบทางเดินอาหารมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือดสรรพคุณต่อมาใช้เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับและผู้ป่วยที่มีไขมันในเลือดสูงอันนี้ช่วยได้นะครับด้วยการแยกแป้งจากส่วนที่เป็นเนื้อทรายและชงน้ำดื่มโดยใช้แป้ง1ช้อนชาต่อน้ำ1แก้วนำมาชงน้ำดื่มก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับ 2-3 มื้อหัวของเขายังใช้เป็นยารักษาโรคมะเร็งและใช้เป็นยาแก้จับสั่นช่วยแก้อาการไอแล้วก็หัวของเขายังใช้เป็นยากัดเสมหะละลายเสมหะช่วยกระจายเสมหะที่อุดตันบริเวณหลอดลมนะครับหัวบุกยังมีรสเบื่อคันใช้เป็นยากัดเสมหะเถาดานและเลือดจับกันเป็นก้อนหัวของเขายังนำมาต้มกินเป็นยาแก้โรคท้องมารนะครับ รากของเขายังแก้ริดสีดวงทวารนี่นะครับ รากเนี่ยตรงรากฝอยๆเนี่ยนี่นะครับเอามาต้มแก้ริดสีดวงทวารได้นะครับหัวของเขายังนำมาต้มกินนะครับเป็นยาแก้โรคตับแล้วใช้แก้พิษงูได้ด้วยและหัวของเขายังเป็นยาแก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก หัวของเขาหุงเป็นน้ำมันนะครับใช้ใส่บาดแผลกัดฝ้ากัดหนองได้ดีบางข้อมูลก็ระบุว่าเอาไปพอกฝีได้ด้วยนะครับ แล้วก็หัวของเขายังใช้เป็นยาแก้ฝีหนองบวมอักเสบใช้เป็นยาแก้บวมแก้ฟกช้ำดำเขียวและสรรพคุณนี้นะครับคุณผู้ชมบอกไปเลยนะครับ ถ้าใคร มีโอกาสได้ไปเจอลูกของเขาหรือว่าดอกของเขานะครับที่มันเป็นแท่งออกมาเหมือนที่ผมบอกเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับสูตรนี้สำหรับท่านชายเลยนะครับเป็นสมุนไพรที่แรงกว่าไวอากร้าเลยนะครับเป็นยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศโดยคุณนินปักษานะครับบ้านหนองพลวงตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแนะนำให้ลองพิสูจน์ด้วยการเอาไม้พาดปากหม้อแล้วนำสมุนไพรบุกคางคกนะครับเอาพวงเมล็ดนำมาย่างไฟให้หอมก่อนแล้วใช้ผูกกับไม้ห้อยจุ่มลงไปในหม้อต้มใส่น้ำพอท่วมนะครับเมื่อเดือดแล้วก็ให้เติมน้ำตาลทรายแดงนะครับอย่าใช้น้ำตาลทรายขาวนะเติมลงไปพอประมาณนะครับต้มให้พอหวานหลังจากนั้นก็ลองชิมดูถ้ายังมีอาการคันคออยู่ก็ให้เติมน้ำตาลเพิ่มลงไปแล้วค่อยชิมใหม่นะครับถ้าไม่มีอาการคันแล้วก็แสดงว่าใช้ได้นะครับสามารถกินได้แนะนำนะครับถ้าใครอยากให้เพิ่มความแรงของตัวยานะครับใส่โดไม่รู้ล้มเข้าไปด้วยนะครับประมาณ1กำมือนะครับจะสดหรือว่าแห้งก็ได้ต้มให้เดือดแล้วปล่อยให้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ดื่มเป็นเป๊กนะครับประมาณ30นาทีจะปวดปัสสาวะโดยธรรมชาตินะครับจากนั้นอาวุธก็จะพร้อมสู้ขึ้นมาทันทีแข็งสู้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรที่เขาบอกมาเลยนะครับใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะแต่นะครับคุณผู้ชมการใช้หัวบุกนะครับมีอันตรายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่ประโยชน์อย่างเดียวนะเนื้อในหัวบุกป่าจะมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตนะครับมีจำนวนเยอะเลยแหละที่ทำให้เกิดอาการคันส่วนเหง้าและก้านถ้าปรุงไม่ดีนะครับรับประทานเข้าไปอาจทำให้ลิ้นพองปากคันได้นะครับก่อนนำมารับประทานก็น่าจะให้กำจัดพิษออกก่อนนะครับอย่ารับประทานแบบสดเด็ดขาดวิธีกำจัดพิษนะครับกำจัดพิษหลายคนน่าจะรู้จักนะครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมบอกไปเลยนะครับให้นำหัวบุกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตำแต่พอแหลกแล้วคั้นเอาน้ำพักไว้ นำกากที่ได้ไปต้มน้ำนะครับแล้วคั้นเอาแต่น้ำไปผสมกับน้ำที่คั้นครั้งแรกแล้วนำไปต้มกับน้ำปูนใสให้พิษหมดนะครับเมื่อเดือดก็พักทิ้งไว้มันจะจับตัวกันเป็นก้อนจึงสามารถใช้ก้อนดังกล่าวนะครับมาปรุงอาหารหรือนำไปตากแห้งเพื่อเป็นยาได้นะครับแต่ถ้าคนไหนที่กินแล้วเกิดอาการเป็นพิษนะครับก็ให้รับประทานน้ำส้มสายชูหรือชาแก่นะครับตามด้วยไข่ขาวสดแล้วค่อยไปหาหมอนะครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะแพ้เกิดอาการระคายเคืองอย่างแรงเลยนะครับบุกของเรานะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นบุกคางคกเลยครับผมว่า แต่หัวเขาใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้หัวเล็กๆเอง ปีที่แล้วผมขุดได้หัวเท่านี้คุณผู้ชม ที่เขาซื้อขายกันนะครับเผื่อใครอยากแนะนำนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีตลาดรับซื้อหัวบุกป่าด้วยนะครับ บางพื้นที่ผมเห็นในคลิปนะครับเขาก็เอาไปทำเมนูแกงด้วยนะครับคุณผู้ชมน่ากินมากๆแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าบุกคางคกหรือว่าบุกตัวไหนนะครับ แต่บุกคางคกผมเห็นในรูปนะครับน่าจะตัวใหญ่ๆเลย หัวใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้ก่อนจากกันนะครับเหมือนที่บอกไว้เลยนะครับบุกคางคกมันมีออกซาเลตเยอะนะครับมันจะทำให้เกิดอาการคันได้ก็เอาเป็นว่าจะใช้จะอะไรก็ให้ระมัดระวังนะครับปรึกษาผู้ที่มีความรู้นะครับสูตรยาที่บอกไปนะครับก็มีผู้ที่ใช้จริงแล้วก็เห็นผลด้วยนะครับถ้าใครจะใช้ก็รอให้เขาออกเมล็ดออกดอกก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปนำไปใช้นะครับแล้วค่อยมาเก็บอีกที ช่วงเกือบปลายหน้าฝนแล้วแหละครับมันน่าจะออกดอกแล้ว วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับหัวบุกของเราครับสวัสดีครับ